สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ อีกแล้วค่ะตะไคร้กับใบเตยแต่วันนี้พี่เดือนจะไม่ได้ทำน้ำตะไคร้นะคะแต่ว่าพี่เดือนเนี่ยจะมาทำชาตะไคร้ไว้ดื่มกันค่ะเพราะว่า ได้ตะไคร้มาเยอะมากเลย แล้วมันก็เก็บไม่ได้ด้วยบ้านพี่เดือนก็ไม่มีที่ที่จะปลูกตะไคร้แบบนี้ด้วยนะคะก็เลย อ่าต้องทำยังไงก็ได้เพื่อให้เก็บไว้ทานและได้ให้ได้ประโยชน์ให้มากที่สุดเราจะไม่เหลือเราจะไม่ทิ้งนะคะเพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะทำชาตะไคร้ยังไงนะคะ ก่อนอื่นนะคะใบเตย ใบเตยพี่เดือนก็จะหั่น เป็นชิ้นเล็กๆเลยนะ นี่ พี่เดือนจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้เลยนะคะ คือไม่เล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่มากแบบนี้เลยค่ะ เขียงพี่เดือนเล็กไปหน่อยเนาะ หั่นให้หมดเลยนะคะ หั่นให้หมดเลยนะ ส่วนตะไคร้นะคะ ตะไคร้เราก็หั่นเฉียงๆค่ะหั่นอย่างนี้ค่ะ หั่นเฉียงๆอย่างนี้นะ ไม่ต้องบางมากแล้วก็ไม่ต้องหนามากนะคะพอประมาณ หั่นเฉียงๆแบบนี้นะคะหั่นให้หมดเลย เนี่ยค่ะหั่นแบบนี้นะคะ หั่นให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะท่านผู้ชมหั่นหมดแล้วนะคะทั้งตะไคร้ทั้งใบเตยใบเตยเราจะอยู่ข้างล่างเนาะ พอเราหั่นได้ลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปตากกันเลยค่ะเราต้องตากให้แห้งนะคะแดดบ้านเราดีอยู่แล้วตากแค่วันสองวันใช้ได้เลย เราไปตากกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะเราก็เอามาตาก นะคะ อันนี้พี่เดือนก็ตากในตะแกรงป้องกันแมลงของพี่เดือนอย่างนี้นะก็ออกตากเกลี่ยให้ทั่วๆ อันนี้จุดประสงค์แรกพี่เดือนซื้อมาจะตากหมูตากปลาเนาะแต่ยังไม่เคยได้ตากหมูตากปลาสักที พี่เดือนก็ตากแต่อะไรแบบเนี้ย <laughs> อืม เทลงไปหมดเลยนะคะเดี๋ยวพอมันแห้งแล้วเราค่อยเก็บกันอ่านี่ แล้วก็เกลี่ยให้บางๆนะคะเกลี่ยให้ทั่วๆเลยบางๆจะได้แห้งไวๆ เดี๋ยวบางๆให้ทั่วๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ รูดซิปปิดเลยค่ะ นี่ค่ะรูดซิปปิด แค่นี้เองค่ะก็เสร็จแล้วเห็นไหมคะ แล้วเดี๋ยวพอแห้งแล้วเราค่อยมาเก็บกันค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตะไคร้กับใบเตยที่เราไปตากก็แห้งแล้วอย่างนี้เลยนะคะเราก็เก็บใส่กล่องแบบนี้เอาไว้ชงกินได้แล้วนะคะ นี่นะคะพอพี่เดือนได้แบบนี้นะพอพี่เดือนได้แบบนี้พี่เดือนก็ใส่กล่องเก็บไว้ ทานนะคะเก็บไว้ชงดื่ม แล้วก็อันนี้นะคะนี่พี่เดือนจะชงให้ดูนะ พี่เดือนอยากโชว์ นี่ พี่เดือนใส่น้ำลงไปน้อยหนึ่งนะคะคนคน เสร็จแล้วน้ำแรกนี้พี่เดือนจะเททิ้งนะคะ หลังจากที่เราเทเทน้ำแรกทิ้ง ก็จะเป็นการล้างฝุ่นล้างอะไรเงี้ยนะคะ เสร็จปุ๊บพี่เดือนก็จะใส่น้ำลงไป นี่ใส่น้ำลงไปให้เต็มเลยนะ นี่ค่ะปิดฝาทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็เอามารินชงได้แล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะเพื่อให้กลิ่นตะไคร้กลิ่นใบเตยของเขาเนี่ยออกมา แค่นี้เองค่ะ ก็เราก็ได้ชา ตะไคร้ใบเตยหอมๆไว้ดื่มกันแล้วนะคะ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ลองลองเอาไปทำดูนะคะสวัสดีค่ะ